อุปกรณ์พร้อมครับ แล้วก็ สวัสดีครับ สวัสดีช่วงบ่ายสี่โมงนะครับ หลังจากที่เรา ย้ายตำแหน่งกระปุก เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ทากาวทิ้งไว้นะครับ ขั้นตอนต่อไปคือการที่เราต้องมาเติมฮอร์โมนกันครับ แต่การเติมครั้งนี้ผมจะไม่เติมผ่าน วันเวบาวนะครับ ถึงตรงนี้นะครับ แต่ผมจะเป็นการเติมตรงเข้าที่สลิงโดยตรงนะครับ แบบนี้นะครับ ง่ายๆครับ ไปชมกันครับ อุปกรณ์พร้อมครับ แล้วก็ แบบนี้เลยครับ ง่ายๆ ทำให้ช่วยให้การยกตัวของกระปุก ไม่ยกตัวง่าย แล้วก็ทำให้เรา ประหยัดเรื่องการย้าย ประหยัดเรื่อง ตำแหน่งในการย้าย แล้วก็เวลาในการย้ายนะครับ ยืดอายุของกระปุก ให้เราได้ใช้งานในตำแหน่งนี้อีกยาวนานขึ้นประมาณ สอง เดือนถึง สาม เดือนเลยทีเดียวครับ ลองเอาไปใช้ดูครับผม สุดยอดครับ